ครับสวัสดีครับต้นจิรศักดิ์ครับกับ Bangkok Auto Salon นะฮะเทปนี้กับ พันธกิจนะฮะพันธกิจกับผมกับตัว Nissan Navara นะครับคันนี้เป็น Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับแล้วก็พันธกิจอันนี้เราจะไปทำ ซี เอส อาร์ นะฮะกันที่ทุ่งใหญ่นเรศวรนะครับทุ่งใหญ่นเรศวรก็ออกจากกรุงเทพนะฮะไปทางจังหวัดกาญจนบุรีนะครับกาญจนบุรีก็มีมีรายละเอียดของเส้นทางในการเข้าทุ่งใหญ่อีกมากมายเลยนะครับอันนี้ก็มาเปิดกล้องกันก่อนนะระหว่างทางนะฮะกรุงเทพเมืองกาญเดี๋ยวนี้เราวิ่งกันง่ายมากนะครับแล้วการที่จะขับนี่นะฮะแล้วก็ในคลับของเราเนี่ยนะครับเรามีทั้ง Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับเป็นรถขับสี่ทั้งหมดเลยนะฮะเรามีทั้ง Nissan Terra ทั้ง Terra แรกนะฮะไม่เรียก Terra เก่านะ Terra แรกกระจังหน้าก็จะเป็นสีบลอนๆหน่อยนะฮะแล้วก็ภาพที่เห็นแต่ละคันเนี่ยก็เป็นชุด camping กันหมดเลยนะฮะภารกิจของเราเนี่ยฮะก็จะเป็นสองคืนนะฮะวันแรกเราจะเดินทางไปที่อำเภอสังขละบุรีสังขละบุรีก็ติดชายแดนพม่าเลยนะฮะที่นั่นก็จะไปพักที่สะพานมอญสมาชิกที่มาเนี่ยฮะสิบกว่าคันในนิสสันคลับในครั้งนี้เนี่ยนะฮะก็รวมกลุ่มกันมาไม่ว่าจะเป็นนาวาร่าเป็นเทอร่านะฮะภารกิจก็คือเราจะเอาของทั้งหมดเนี่ยไปบริจาคกันในทุ่งใหญ่นะฮะทุ่งใหญ่ก็มีของโรงเรียนในทุ่งใหญ่แล้วก็มีของเจ้าหน้าที่ของป่าไม้นะครับทุ่งใหญ่นเรศวรเนี่ยเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซึ่งเข้าเองไม่ได้นะฮะไม่สามารถที่จะไปขอเข้าหน้าหน้าด่านหน้างานได้เหมือนอุทยานแห่งชาติคนละอย่างกันอันนี้ต้องขอจากที่ที่กรมนะฮะที่กรมป่าไม้ที่บางเขนหรือว่าเดี๋ยวนี้ เขาง่ายๆก็จะมีขอในเว็บไซต์ได้เดี๋ยวเราไปติดตามว่าในภารกิจที่เราอยู่ที่จากสะพานมอญนะฮะตื่นเช้ามาเราเติมน้ำมันเต็มถังนะฮะเราเข้าทุ่งใหญ่นเรศวรการเข้าทุ่งใหญ่นะมีอะไรบ้างแล้วก็เส้นทางในทุ่งใหญ่เป็นอย่างไรบ้างนะฮะเดี๋ยวเรามาเล่าต่อครับ ทุ่งใหญ่วันนี้นะครับผมว่าการท่องเที่ยวกรมป่าไม้เนี่ยเวลาเขาเปิดนะฮะเขาก็จะเปิดตั้งแต่ แล้งๆแบบนี้ครับก็ตั้งแต่ตุลาเป็นต้นไปตุลาพฤศจิกาเนี่ยครับธันวาอย่างเนี้ยเราไปมกราเนี่ยได้สบายนะครับก็อยู่จนถึงสงกรานต์นะครับหลังสงกรานต์พฤษภาเนี่ยฮะทุ่งใหญ่นเรศวรเนี่ยก็จะปิดละนะก็จะเข้าไม่ได้อย่างทุ่งใหญ่เองเนี่ยนะเวลาจะไปเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอให้เลยครับว่าอันเนี้ยเป็น คิว อาร์ เราสามารถเข้าไปสแกนนะฮะแล้วก็โดดได้นะฮะข้อมูลก็มีทั้งอีเมลด้วยตามที่ผมให้ดูนะครับแล้วก็อันดับที่สองนะครับเรื่องของการเตรียมรถก่อนพูดถึงเรื่องการเตรียมรถที่เราจะเข้าไปนะครับภาพเนี่ยที่เห็นก็จะเป็นเรื่องของการเดินทางที่มันเข้าไปในทุ่งใหญ่นะฮะเส้นทางที่ไม่โดนน้ำแรงๆแบบนี้ก็จะฝุ่นเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ถ้าน้ำเยอะๆเนี่ยนะฮะก็ต้องมีวิธีการข้ามน้ำเราไม่สามารถที่จะข้ามตรงๆแบบข้ามฝั่งคันนี้ไปฝั่งคันนู้นได้ตรงๆบางบางช่วงเนี่ยต้องเลียบน้ำไปด้วยนะฮะเลียบน้ำที่จะต้องหลบหินกลมนะฮะในน้ำของซองกะเลียที่เราผ่านเนี่ยอันนี้ดีอย่างหนึ่งก็คือเป็นหินกลมทั้งหมดนะครับล้อที่ไปทับหินนะฮะด้านใต้หินเนี่ยก็จะมีทราย ก็เรียกว่าทรายขี้เป็ดนะฮะหรือว่าทรายแม่น้ำมันก็ไม่ได้สีขาวหมดทุกอย่างบางทีมันก็เป็นสีเขียวด้วยอมตะไคร่น้ำแล้วก้อนหินเนี่ยนะครับเวลาล้อไปเหยียบเนี่ยมันก็จะดิ้นซ้ายดิ้นขวานะครับก็แปลว่าคานที่อยู่ทางหน้ารถเนี่ยคานอาจจะนอนหินก็ได้นั้นเวลาขยับเนี่ยโจทย์อย่างเดียวคือห้ามดันทุลังไม่ใช่ดันเพื่อจะปัดล้อไปอันนั้นไม่ถูกนะครับต้องอาจจะถอยหลังต้องอาจจะเอี้ยวซ้ายหักวนเลยไปทางซ้ายบ้างนะฮะอาจจะหักไปทางขวาบ้างนะครับเมื่อเดินหน้าแล้วมันขึ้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 นเมื่อขึ้นสามขึ้นแล้วต้องถอยหลังนะครับถอยหลังเพื่อจะหาลายใหม่หาร่องใหม่เนื่องจากเราเนี่ยมองไม่เห็นนะครับว่าอยู่ในทางน้ำนะฮะถ้าเกิดสะดวกมีเพื่อนนำอยู่ข้างหน้าเพื่อนก็อาจจะลงไปช่วยบอกลายนะฮะแต่เนื่องด้วยผมเนี่ยอยู่รถเบอร์ศูนย์เลยนำขบวนเลยนะฮะผมก็จะใช้วอบอกกับสมาชิกว่าอาจุดตรงนี้นะครับเวลาเราเข้ามาเนี่ยฮะตรงด่านไม้กระดกทุกคนที่เข้าทุ่งใหญ่ต้องลงไปเซ็นชื่อหมดทุกคนนะฮะแล้วก็จะต้องฝากบัตรประชาชนทุกคนไว้นะฮะเพราะเราไปทางนี้แล้วกลับทางนี้ขาออกมาค่อยมารับบัตรรถเนี่ยนะฮะรถก็คันละสามสิบบาทคนเข้าไปก็คนละสามสิบนะครับค่านอนพักอีกนะฮะก็นับเป็นหนึ่งคนอีกก็คนละสามสิบนะครับอย่างผมเนี่ยนะฮะหนึ่งคนเนี่ยสองสมมติอ่ะสองคนก็เป็นหกสิบบาทรถหนึ่งคันก็เป็นเก้าสิบนะอันนี้ก็เป็นคล้ายๆกับอุทยานนะครับอัตราก็ขึ้นอยู่กับทางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแต่เราเข้าไปที่เสน่ห์พร่องนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขอยู่ประมาณนี้ยางก็ได้ถึงอย่างที่บอกครับสองแปดห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ดยางก็ไม่เกินสามสิบสองนิ้วนะครับเขาจะวัดจากความสูงเป็นนิ้วมีไม้บรรทัดวัดทุกด่านนะฮะยางที่ใหญ่กว่าก็เข้าไม่ได้นะฮะเพราะว่าหลังจากที่เราไปหนักๆแล้วเนี่ยเช่นมีฝนเนี่ยร่องที่มันลึกนะฮะมันจะทำให้ชาวบ้านที่เขาอยู่ข้างในเนี่ยก็จะเข้าออกลำบากเราเนี่ยก็จะไปทำลายเส้นทางของชาวบ้านเขาก็ก็ถือว่าต้องให้เป็น standard มาตรฐานเดียวกันรถ standard เดิมๆเนี่ยไปได้สบายมากช่วงแล้งๆนะฮะล้อเดิมยางเดิมเนี่ยฮะนิสสันก็ล้อเล็กกว่าเพื่อนอยู่แล้วเป็นล้อสองห้าห้าซีรีส์เจ็ดสิบแก้มเจ็ดสิบขอบสิบเจ็ดก็ไปได้นะครับมีบันไดข้างก็ไม่บุบไม่ครูดนะฮะถ้าขับดีๆนะมันจะโดนวางบ้างอะไรบ้างวางบนหินบ้างก็ค่อยๆไปอย่าไปกระแทกครับถ้ากระแทกบุบครูดก็คงมีบ้างนะครับแล้วก็ใต้ท้องเนี่ยถ้าคันไหนมีกันแคร้งมากันเครื่องมาก็จะดีกว่ามีกันเกียร์มาก็จะดีกว่ารวมไปถึงถังน้ำมันนะครับมีกันถังน้ำมันมาให้ก็จะดีกว่าอันนี้สำหรับคนชอบเที่ยวก็คนน่าจะไปติดนะครับสามารถเลือกความหนาได้เช่นสามมิลสี่มิล หรือว่ารถแข่งผมใช้เนี่ยหกมิลนะครับอันนั้นก็จะหนาเพราะต้องการแรงแรงที่มันกระแทกแบบโดดนะฮะโดดกระแทกนั้นนั้นโดดแรงเลยนะฮะไปแบบรถแข่งเลยนั้นรถบ้านก็ไม่จำเป็นแต่ถ้ามีงบก็ไปได้แผ่นหนึ่งหมื่นกว่าบาทครับหกมิลนะฮะเฉพาะกันท้องเครื่องนะนะฮะแล้วก็เราก็จะถอดทุกครั้งเวลาเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเพราะว่ากรองน้ำมันเครื่องก็จะอยู่ใต้กันแคร้งตรงนี้นะครับแล้วก็ทุ่งใหญ่เนี่ยเสน่ห์ของสัตว์ป่าเนี่ยสมบูรณ์นะฮะแล้วแล้วเวลาเราเข้าแต่ละที่เนี่ยอุทยานเนี่ยเราไปเยอะนะครับแต่ความเป็นทุ่งใหญ่เนี่ยมันมีเสน่ห์ในความเป็นธรรมชาติที่อากาศหนาวเย็นมีป่าไม้สมบูรณ์นะครับมีหมู่บ้านของ คนกะเหรี่ยงที่อยู่ทางด้านในมันก็เป็นธรรมชาติที่สมบูรณ์อีกแบบหนึ่งซึ่งน้อยคนที่จะเข้าไปได้สัมผัสแล้วก็ไปสัมผัสนะฮะก็จะติดนะฮะติดก็ไปว่า <laughs> อยากเข้าไป แล้วก็อยากเข้าไปบ่อยๆด้วยนะฮะเนื่องจากธรรมชาติมันสวยงาม ข้างในเนี่ยแน่นอนครับไม่มีไฟฟ้าเราเนี่ยต้องมี power pack ต้องมีแบตเตอรี่นะครับเราเข้าไปผมเข้าเนี่ยผมเข้าไปตอน สิบโมงเช้าเนี่ยนะครับแปลว่าจากนี้ไปเนี่ยอีก สิบสอง ชั่วโมง สิบโมงก็ไม่มีสัญญาณมือถือจอดสนิทจริงๆเงื่อนไขของป่าไม้อะเขาไม่ให้ลำโพงเข้าไป แต่เราก็ขี้เหงาเนาะมีลำโพงตัวเล็กๆอะได้ ห้องน้ำถามทุ่งใหญ่ดีไหมนะฮะคุณผู้หญิงถามมานะฮะเด็กๆมีห้องน้ำที่มีทั้งนั่งยองกับมีทั้งโถนั่งสบายนะครับมีหลายหลายห้องน้ำด้วยน้ำเนี่ยจะอาบแบบผู้หญิงตักอาบก็ได้นะครับก็มีห้องน้ำของของเจ้าหน้าที่เองที่สะอาดดีอยู่แล้ว ห้องน้ำที่เอาไว้รับของนักท่องเที่ยวเองก็สะอาดดี แต่อย่างผมก็กางเกงขาสั้นกางเกงฟุตบอลก็โดดน้ำเลยครับลำธารที่เกาะเสด็งเนี่ยนะฮะน้ำก็เป็นลำธารน้ำตกที่นั่นไม่ไม่มีไฟแน่ๆแต่ถ้ามี power pack เนี่ยเราเอาหม้อข้าวใบเล็กๆเนี่ยฮะไปทำได้นะฮะแล้วก็แก๊สกระป๋องก็มีทั้งแก๊สที่กระป๋องปกติที่เราซื้อกันสามป๋องร้อยมีแก๊สทรงซาลาเปารวมไปถึงถังแก๊สที่เป็นแก๊สกระปุกลูกสองกิโลก็ได้นะฮะปิกนิกแก๊สสี่กิโลก็ได้นะครับอย่างที่ผมไปเนี่ยผมก็เตรียมหมูสดเตรียมเนื้อสดไปทำนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นอาหารที่ที่บอกเจ้าที่ป่าไม้ว่าเย็นเนี่ยไม่ต้องขับกับข้าวนะผมก็ทำเผื่อก็ขอจานจากเขานะฮะเป็นจานเปล่าเข้ามาพอเราก็แบ่งกับข้าวที่เราทำเผื่อเขานะฮะเจ้าที่ก็สี่ห้าคนนะฮะก็ก็แบ่งไปทานเวลาป่าปิดนะครับก็จะปิดตั้งแต่เดือนพฤษภาไปเปิดอีกทีก็เดือนพฤษภาที่เดือนห้าไปเปิดอีกทีก็นู่นน่ะเดือนพฤศจิกาตุลาห้าถึงสิบเนี่ยแปลว่าห้าเดือนที่เขาอยู่นะครับตัวเขาเองก็เข้าออกยากครับมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวหรือไม่งั้นก็ต้องเดินข้าวสารอาหารแห้งมาม่าปลากระป๋องเครื่องกระป๋องต่างๆเนี่ยผมว่าฝากให้เจ้าหน้าที่เขาเถอะนะครับอย่างพื้นที่ที่เราเห็นเนี่ยนะครับก็สะอาดมากนะฮะต้นไม้กวาดสวยงามห้องน้ำสะอาดนะฮะเขาก็ดูแลเป็นอย่างดีแล้วเวลาฝนตกทุกครั้งที่ฝนตกเนี่ยไม้มันจะล้มน้ำมันจะเปลี่ยนทิศทางเนื่องจากมันต้องมีน้ำป่าเข้ามาเขาก็ต้องไปช่วยชาวบ้านที่จะผลักหินไปทางซ้ายบ้างขวาบ้างเพื่อที่ให้รถของชาวบ้านเนี่ยเข้าไปได้เมื่อเข้าไปแล้วนะฮะเส้นทางอย่างที่บอกนะฮะถ้าเราไม่ไม่ถือว่าถ้าไม่มั่นใจนะก็แจ้งเจ้าหน้าที่เขาก็ได้ว่าขอให้เจ้าหน้าที่มาช่วยนำทางเราหน่อยเขาก็จะบอกว่าของเราเนี่ยเส้นทางจะต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงไหนยังไงนะครับถามจริงๆยากไหมก็ก็ไม่ได้ยากมากแต่ก็ไม่ได้ง่ายคนที่ไม่เคยเที่ยวป่าเลยเนี่ยก็ลำบากเพราะว่าเงาที่มันจะอาจจะมีร่องมีหลุมบ้างถามว่าผิดลายหล่นไหมไม่หล่นหรอกครับไปเห็นแต่ลายที่มองไม่เห็นคือลายน้ำที่เราต้องข้ามน้ำตลอดเวลาซ้ายบ้างขวาบ้างแล้วก็เส้นทางที่มันขึ้นสูงบ้างก็มีฮะหินก้อนใหญ่ๆต้องมีหลบบ้างอะไรบ้างแต่ถ้าฝนฝนมาเยอะๆเนี่ยล้อเดิมยางเดิมก็ไม่ได้แน่ๆอยู่แล้วรถก็ต้องมีวินนะครับยางมัดเองก็เหนื่อย นั้นกว่าจะผ่านเข้าไปถ้าถามป่าไม้ก็บอกว่าไม่นานหรอกพี่สิบห้ากิโลชั่วโมงกว่าก็ถึงนะครับแต่ปรากฏว่าโอ้โหเราวิ่งกัน สามสี่ ชั่วโมงเดี๋ยวก็จอดเดี๋ยวก็จอดที่จอดเพราะอะไรครับทางมันสวยนะครับน้ำมันสวยแล้วรถอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยห้าคันสิบคันเนี่ยเราเรียงแถวเดียวก็ได้ซ้อนสองแถวก็ได้นั่นแปลว่าลำธารเนี่ยบางช่วงมันกว้างแล้วมันไม่ได้ลึกเนี่ยนะฮะปกติเราก็จะไปจอดถ่ายรูปเป็นลานตามสนามหญ้าสวยๆหน้าผาที่สวยแต่ปรากฏว่าพอเข้าทุ่งใหญ่มาแล้วเนี่ยนะฮะลานน้ำที่กว้างๆอ่ะแม่น้ำทั้งสายนะฮะมันตื้นแล้วมันมองเห็นใสหมดเลยปลาก็เห็นนะฮะมีก็มีชาวบ้านก็มาทอดแหนะครับแล้วก็เป็นลำธารที่สวยมากนะครับแล้วอย่างที่ล้อที่เห็นในภาพล้อที่ปัดน้ำนะฮะก็จะสวยนะฮะแล้วก็ มีสมาชิกบางท่านเอากล้องสามร้อยหกสิบองศามาด้วยนะก็โอเคเลยนะฮะแล้วเวลาจอดเนี่ยนะฮะแน่นอนครับรถเข้ามาเนี่ยก็จะมีฝุ่นแบบชาวบ้านชาวบ้านเข้ามานะครับนั้นมาแนะนำต้องเอาขันนะขันนอกจากเอามาตักราดน้ำอาบตัวเองแล้วขันก็เอาไว้ราดรถก็ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราไปถึงเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเต็นท์หลังคานะฮะเป็นเต็นท์ที่โยนหรือเป็นสัมภาระที่อยู่ในท้ายกระบะเนี่ยฝุ่นมันก็จะกองอยู่เต็มท้ายนะครับเราก็จะเอาน้ำเนี่ยนะฮะสาดล้างตรงหน้ากระจกบ้างตรงซอกประตูบ้างเวลาเปิดมาฝุ่นมันจะได้ไม่ฟุ้งอย่างครั้งก่อนมันเข้ามาเนี่ยลำธารก็อยู่สักสิบสี่ สิบห้าห้วยห้วยก็คือข้ามนะครับแต่รอบเนี้ยมีถึงสิบเก้าเลยครับสิบเก้าก็แปลว่าทางน้ำเนี่ยมันยาวขึ้นเส้นทางเนี่ยมันไม่ได้ยาวเพียงแต่ว่าน้ำเนี่ยมันเปลี่ยนทิศทางเราต้องขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงบ่อยขึ้นแล้วสิ่งที่เห็นนะชาวบ้านเขามีรถยนต์ก็วิ่งทางเดียวกับเรานะครับแล้วชาวบ้านที่เขามีมอเตอร์ไซค์เขาไม่มาลงน้ำกับเราหรอกครับเขาจะมีทางไต่ของเขาเพราะว่าเขามีจอบก็มีเสียมเขาสามารถขุดทางที่อยู่ข้างบนที่ที่น้ำท่วมไม่ถึงนะฮะเขาก็ไปของเขาได้นั้นการที่เรามาเที่ยวทุ่งใหญ่นะฮะภาพที่เห็นเนี่ยนะฮะก็เป็นภาพที่สวยงามก็อยากจะบอกประสบการณ์สำหรับท่านที่อยากเข้ามาทุ่งใหญ่อย่างที่บอกนะครับต้องมาตั้งหลักอยู่ที่สะพานมอญรีสอร์ทมีเยอะแยะเลยครับนะฮะแล้วก็อาหารก็อร่อยนะฮะการเข้ามาก็เตรียมช่วงหนาวๆเนี่ยมาก็จะสบายแม้ว่าจะเป็นช่วงสงกรานต์นะถ้าจะมากุมภามีนาเมษาเนี่ยที่นี่ก็เย็นครับเย็นแล้วก็อากาศก็สบายแล้วอย่างที่บอกเนี่ยพอเรานอนเนี่ยเราก็จะฟังเสียงน้ำตกนะฮะน้ำตกลำธารน้ำเนี่ยก็สบายแล้วความปลอดภัยได้ขนาดไหนปลอดภัยจริงครับนั้นสัตว์ป่าที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยเขาจะไม่อนุญาตให้เรานอนข้างนอกหรืออยากจะไปกางเต็นท์ตรงไหนไม่ได้นะครับพื้นที่ที่เขาอยู่เนี่ยถือว่าปลอดภัยนะครับแล้วก็ความหนาวเนี่ยนะฮะเราก็ต้องเตรียมพวกเครื่องนอนพวกผ้าห่มอะไรเงี้ยมาให้ครบเลยนะครับแล้วก็ไม้ไผ่ในทุ่งใหญ่เนี่ยเยอะมากนะครับเยอะมากเราก็อาจจะหาไม้ไผ่ที่มันผุแล้วนะฮะเราก็เอาไม้ไผ่เนี่ยเป็นท่อนๆนะฮะอาจจะมาช่วยก่อไฟผิงกันหนาวนะฮะผมก็ใช้แบบนี้อยู่ก็ถือว่าได้เหมือนกันนะครับตอนกลางคืนเนี่ยโอ้โหพอหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปเนี่ยฮะมันพอมันเย็นหนาวๆเนี่ยโหมันเย็นเยือกจริงๆครับมันก็จะอยู่แบบหนาวๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็อย่างสมมติอย่างมื้อเช้าเนี่ยนะฮะเมื่อเรามีข้าวสวยแล้วเราก็เติมน้ำร้อนเข้าไปนะฮะพอเติมน้ำร้อนเสร็จปุ๊บก็กลายเป็นข้าวต้มแล้วฉันแปลว่าไม่ว่าจะเป็นกุ้งแห้งเป็นไข่เค็มมีหมูหยองมีผักกาดกระป๋องแล้วก็จะทานแบบเรียบง่ายนะครับแล้วก็อย่างที่บอกห้องน้ำนี่ก็ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็เครื่องกันหนาวเราก็พร้อมอยู่แล้วนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญในภาพเนี่ยเราเห็นว่าเราเนี่ยเข้าไปที่โรงเรียนที่เสดิงด้วยนะครับโรงเรียนเสดิงที่นี่ก็มีนักเรียนจนถึงป หกนะฮะที่มีคุณครูอยู่สองคนเราก็เอาของเนี่ยมาบริจาคให้กับเด็กๆด้วยไม่ว่าจะเป็นขนมนะฮะเป็นอุปกรณ์การเรียนนะฮะเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่เอามาบริจาคให้กับนักเรียนนะฮะนั้นแววตานักเรียนที่เราเห็นอยู่ในภาพนะก็เป็นเด็กที่น่ารักน่ารักนะฮะโรงเรียนก็มีศักยภาพมีความพร้อมแต่เด็กที่นี่เขาก็เรียนถึงป หก นะฮะม หนึ่งก็ต้องไปอยู่ในตำบลแล้วนะฮะต้องไปอยู่ในอำเภอนะฮะเขาก็จะก้าวไปสู่เด็กของที่เรียนมหาลัยนั้นวัยเด็กๆที่เขาอยู่ด้วยความเรามองเหมือนลำบากจริงเขาก็ไม่ลำบากนะเพราะเป็นความธรรมชาติที่เขาอยู่กับชีวิตอยู่กับป่าไม้อยู่กับทางที่เข้ามายากๆจริงๆสิบห้ากิโลเนี่ยเหมือนไกลถ้ามาบ่อยๆก็ไม่ไกลครับแต่ถ้าเกิดไม่ใครมาโอ้โหเมื่อไหร่มันจะถึงนั่นแปลว่าของเนี่ยที่เรามอบให้กับเจ้าที่ป่าไม้ในบางส่วนนะครับอีกส่วนหนึ่งก็มามอบให้กับโรงเรียนที่บ้านเกาะเสด็จด้วยเดี๋ยวรอบหน้าอย่างที่บอกว่าสมาชิกที่ติดตามไม่ว่าจะเป็นทริปนะฮะเราไปเขาระเบิดแล้วเราไปบางกะมานะครับอาทิตย์นี้เรามาทุ่งใหญ่นะครับแล้วก็ดูว่าเราจะไป ที่ไหนที่ไหนบ้างนะฮะก็อย่างที่บอกไม่ว่าจะใช้รถนิสสันเองอย่างที่เห็นในภาพไม่ว่าจะเป็น Terra Navara หรือจะเป็นโตโยต้าเป็นอีซูซุมิซูบิชิฟอร์ดนะฮะมาสด้าได้กันได้หมดนะฮะชวนนะฮะชวนผมก็ได้หรือจะชวนไปทางไหนก็ได้อย่างที่บอกไปกันได้หมดนะฮะทั้งในประเทศต่างประเทศนั้น เอฟ ซี สมาชิกที่ติดตามไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับเป็น TikTok พวกนี้ฮะเราก็จะได้เห็นว่าศักยภาพของของพวกเราเนี่ยอย่าเรียกว่าตัวเราเลยแต่ภาพของพวกเราเนี่ยก็สามารถไปได้การท่องเที่ยวแบบคาราวานแบบนี้ที่ผ่านมาผมก็ไม่ไม่ไม่ได้เก็บตังค์นะก็แปลว่าเราก็ลงขันนะฮะเป็นรายกลุ่มแต่ทำเมนูอะไรก็เขียนมานะฮะเขียนมาก็บอกว่าบ้านนี้จะเอาอันนี้มาอันนี้มาบางคนแบบโหหนุ่มๆคนเดียวไม่ได้เตรียมอะไรมาก็ไม่มีปัญหาครับก็ร่วมจอยไปด้วยกันได้สบายอยู่แล้วนะครับนั้นก็ฝากติดตามนะครับว่าตอนต่อไปเนี่ยฮะเราจะไปทริปไหนแบบไหนยังไงนะครับฝากเทปของ Bangkok Auto Salon ลักษณะของ on tour คาราวานแบบนี้ไว้ด้วยนะครับ ครับหลังจากที่เราออกมาจากทุ่งใหญ่นะครับระยะทางเนี่ยนะฮะเข้าสิบห้ากิโล ออกสิบห้ากิโลนะฮะกับสิบ สิบเก้าห้วยเนี่ยนะถือว่าไม่ยากแต่นานนะฮะนานเขาว่าไม่ยากเนี่ยคือคันที่ผมขับเนี่ยเป็น Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะฮะยางก็สองห้าห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ดล้อเดิมยางเดิมเนี่ยไปได้สบายบันไดเดิมไม่มีปัญหาเลยนะฮะล้อจะใหญ่กว่าโตกว่าก็วิ่งง่ายอยู่แล้วนะครับแล้วก็เส้นทางที่ออกมาเนี่ยก็จะซ้ำทางเดิมนะฮะเส้นทางเนี่ยอีกหน่อยเนี่ยทางนี้ก็จะปิดแล้วครับเขาก็จะไปได้แค่จากหน่วยเสน่ห์พ่องที่เราผ่านมานะฮะก็จะไปที่เกาะเสดิงหลังจากเกาะเสดิงเนี่ยก็จะขึ้นไปบ้านจะแกขึ้นไปที่เลป้าอันนั้นไม่ได้ครับต้องเป็นล้อที่ที่เป็นยางมัดนะฮะล้อรถจะต้องยกสูงขึ้นมาหน่อยนึงความเป็นโฟร์วิวของตัวนิสสันเองเนี่ยไม่ได้สูงเหมือนเพื่อนในตลาดนะฮะก็จะเตี้ยหน่อยนั่นเตี้ยหน่อยเนี่ยก็ต้องแลกว่าคนที่ไม่ได้เที่ยวป่าเยอะเนี่ยใช้ในใช้ในเมืองก็จะประหยัดแล้วก็สบายนะฮะถังหนึ่งเนี่ยนะแปดร้อยกิโลเก้าร้อยกิโลเนี่ยถือว่า Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ เนี่ยทำได้ดีทำได้ง่ายนะฮะจากเครื่อง วาย เอส นะฮะหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้ากับ โฟร์ wheel เนี่ยนะฮะเราใช้แต่ โฟร์ High นะฮะตลอดเส้นทางในป่าเนี่ยเราไม่ได้ใช้เป็น โฟร์ Low เลยเนื่องจากทางมันก็จะเป็นลำน้ำนะฮะน้ำที่เราผ่านเนี่ยที่เห็นเมื่อสักครู่นะฮะมันเป็นแม่น้ำซองกาเลีย นะครับซองกาเลียก็ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะขึ้นภูเขาไปความสูงที่เกาะเสดิงก็ไม่ได้สูงมากครับอยู่ประมาณ สามร้อย สี่ร้อย นะฮะแล้วก็เส้นทางน้ำเนี่ยก็เส้นทางน้ำเส้นเดียวเนี่ยฮะแล้วก็ไต่ขึ้นไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งออกมาพอออกมาปากทางปุ๊บเนี่ยนะฮะปากทางเลี้ยวขวาเนี่ยก็จะกลับไปที่สังขบุรีนะฮะเราก็ไม่ไปเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะฮะก็จะผ่านทองผาภูมิแต่ระยะไมล์อย่างที่บอกนะฮะเมื่อมาถึงปากทางเซตศูนย์กลับบ้านรามอินทราโอ้โหสามร้อยห้าสิบกิโลสามร้อยสิบกิโลเนี่ยเวลามันเหนื่อยๆแบบเนี้ยล้าแบบเนี้ยผมว่ามันไกลนะมันหมายถึงว่าสามร้อยสิบกิโลเนี่ยถ้าใต้ก็จากชุมพรเลยนะฮะเข้ากรุงเทพแต่ถ้าไปทางเหนือเนี่ยนะฮะมันเท่ากับพิโลกเลยนะฮะหรือว่ากำแพงเพชรนะครับถ้าอีสานเนี่ยไม่ต่างจากขอนแก่นนะครับแล้วก็หรือว่าง่ายๆคือไม่ต่างจากบุรีรัมย์เลยในการขับเข้ากรุงเทพนะถือว่าใกล้เคียงกันนั่นแปลว่าจากเนี่ยนะฮะเส้นทางจากสังขบุรีเนี่ยนะฮะจากอำเภอสังขะเนี่ยผมก็จะผ่านทองผาภูมินั่นก็แปลว่ายามเย็นแบบนี้นะฮะยามเย็นแบบเนี้ยผมว่าก็น่าจะถึงกรุงเทพต้องมีสักสามทุ่มนะผมว่านะเส้นทางผมไปเนี่ยนะฮะวันนี้วันอาทิตย์เดี๋ยวผมก็จะขึ้น เอ็ม แปดสิบเอ็ด ซึ่งเขาจะเปิดจากเมืองกาญตรงโรบินสันเมืองกาญนะฮะขึ้นไปแล้วก็จะไปลงตรงนครปฐม นะฮะนครปฐมผมก็จะเลี้ยวซ้ายนะฮะขึ้นมาทางกำแพงแสนแล้วจากกำแพงแสนเนี่ยก็วิ่งบางเลนปกติบางเลนก็จะเข้าทางสะพานพระรามสี่ก็จะผ่านเมืองทองธานีตรงเข้าบ้านที่รามอินทรานะฮะอัตราการสิ้นเปลืองนะฮะก็จะวิ่งอยู่ สิบสองถึงสิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะนาวาร่าคันนี้ก็ถือว่าประหยัดมากนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งขอบคุณสมาชิกที่ร่วมขบวนเดียวกันนะฮะขอบคุณสมาชิก Bangkok Auto Salon ที่ติดตามนะครับทริปแบบนี้นะครับไม่ได้แต่เฉพาะว่าผมต้องนำขบวน แล้วก็เอาประสบการณ์ในการเดินทางเนี่ยมาให้กับกลุ่มนิสสันได้เพียงอย่างเดียวนะครับถ้าเรามีกลุ่มที่ลักษณะที่เดินทางแบบนี้เป็น โฟร์ wheel ไม่ว่าจะเป็นโตโยต้าเป็นอีซูซุเป็นนิสสันมิซูบิชินะครับเป็นมาสด้าเป็นฟอร์ดหน้าใหม่หลังใหม่แจ้งได้หมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทาง TikTok นะฮะทาง ไอ จี หรือว่าทาง YouTube เนี่ยนะฮะแจ้งมานะฮะว่าเชิญผมไปพี่ต้นว่างไหมไปกันนะฮะอยากไปเส้นตรงทางไหนอะไรไหน ยินดีครับไปได้ผมก็ไม่ได้อยู่ในประเทศอย่างเดียวนะฮะกำลังหาเส้นทางที่จะไปลาวกันนะฮะไปเชียงขวางกันไปทุ่งไหหินกันนะครับแล้วก็เส้นทางจีนก็เป็นปกติครับเดี๋ยวช่วงไปปลายกุมภาเนี่ยผมก็จะไปที่ ซินเจียงนะครับไปซินเจียงวิ่งกลับทางทิเบตลาซาอันนั้นไกลครับจากกรุงเทพก็ได้มีร่วมๆ สองหมื่น กิโลอันนี้ก็เตรียมเซ็ตรถไว้เรียบร้อยแล้วนะสำหรับทางไกลวิ่ง สามสิบสาม วันขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะฝากเทปนี้ด้วยครับและเทปต่อไปมาดูว่าการเดินทางไกลของต้นจีรศักดิ์กับ Bangkok Auto Salon จะพาไปที่ไหนอีกครับขอบคุณที่ติดตามครับ